ตัวใหญ่ที่มุด มันบอกไปพุ่นนะมันมาอยู่
อยู่นั่นแหละมันกินอยู่เออนั่นหลายอยู่นี่ ได้อยู่ เออเอา นั่นแหละฮึบ สุดยอดแล้ว เต็มแหอีกแล้วจังสิ โอนติ้นถอย
โอ้มองนี่มันหักลงนะ
เออมันหัก
ดินตัวนี้มันหักลง ปุ่มหัววะน่ะ ตื่นเลยแล้วกันถึงได้ยินเสียงหอ
บ่ได้มัดอันนั้นนะ
บ่ต้องมัดดอก เอ้มูนี่มันลงทรายอยู่แล้วอ่ะ ทันบ่บูตัวใหญ่นี่
ตึกตึกแน่บ่
ยัง ว่ามันแล่นเข้าไปยุ่งก่อน
ซาหลายมันก็ลีลาหลายก็บ่ดีเนาะ
มันกำลังจึกกำลังจึก
กำลังจึกมันต้องจึกจึกอยู่แล้ว
ได้น้อยก็ได้หลายนั่นแหละ
<laughs> แล้วว่านได้แค่เทื่อเดียวน้ำใด
เออสองเถื่อบ่มีการ
บ่มีมาแล้ว
<laughs>
บ่มาแล้วใด
แล้ว
เออ
ถึกบ่หลายดอกวะ
ได้แต่ พ่อไปต้มผู้ละ2 โต3 โตนี่นะ
โอ้โหตัวใหญ่ตัวนี้ ตัวใหญ่ทันตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
ถืออยู่แม่นบ่
เด้อ เบิ่งเพิ่นแลน มันบอกเขาไปยุ่งแล้วมันหามือคน
มันบ่เขาไปอยู่พุ่นแล้วติ
บอกว่ามันฉลาดเลยโอ้ถึงหลายตัวว่าแต่ตึงบ่หลาย
บ่ว่าแล้ว
ส้นตีนจนจิกจังจากถึง
เออ
อันมันคอยเขาไปยุ่งก่อน เนี่ยมันอันเอ็นมันไปยุ่งยาวคันว่าอันตัวนั้นไปยุ่งสันตาย
ยกขึ้นได้แม่นบ่
ไอ้
เออ
โอ้หนักเติบได้นี่
บ่นักจะได้มัน
หลายตัว
หลายตัวเนาะ
ให้มันเข้าไปก่อนมันเข้าไปยุ่งก่อน เดี๋ยวมันสิหลุด โอ้ถือหลายเติบอยู่10 กว่า
เออหาปลากิน
โอ้หลังมันไง
หลังมันเด้
เออมันขึ้นมาหามือเด้เอาทิศเอามือมาจับเอา
โอ้โห จับไว้ก่อน
เออ
เออ
เอาอยู่อันนั้นเดี๋ยว
เออ เออ
พอถือให้ถ่ายรูปก่อน
เอ อ ได้กินแล้ว ใช่ วันนี้มาหาปลากินครับนี่ ช่างมืออาชีพนี่หาปลาหมาน
ช่าง
<laughs> หาปลาหมาน
ปลาหมานแหเดียวพอ
แหเดียวพอกินเลยอิ่มเลย
4 กิโล 4
พอ
เอ้ยมาลากกิน
กิโล
โอเคโอเคครับโอเคเอาแกะออกเอามาแกะใส่กะละมัง
4 กิโล
เอาโตซอยคุณปูแกะนั่นแหละพอดีเลยเดี๋ยวไปกินแจกกันกิน
พอดีเลย 10 กว่าโตโอ้
เธอเดียวแล้วเลย
แม่งแลนแทงมืออยู่เพิ่งมันแลนขึ้นเพิ่งสีนี่อันนี้มัน
เออ เออ เอาเปิดออกปลานินปลานิน มันสิแมนปลาดุกอยู่หรือ เออ
ไอ้ทับทิมก็ตึกตัวหนึ่งบ่วะ
ตับติ่มตัวหนึ่ง
ออกบ่ได้
แมนบ่แนมไปคือแมน
ปลานินเออเดี๋ยวให้คุณปูมาแกะ
ต้นไม้ลงโอเค
มันมีปลาสลิดน้ำตัวนี่นี่เด้เออนี่
แมนติ เอาออกตัวใด
ปลาสลิดต้นเอาขาไปปล่อย
นี่มีสลิดน้ำนี่ เออ
ปลาแข็งบ่
โอ้กินอาหารทุกมื้อเนาะ
มันไง
เพิ่น
หากิน
บ่แม่นธรรมดาได้นี่
ง่ายๆครับเลี้ยงปลาไว้กินเองนี่ หมายถึงเวลาก็เอาไปกินเลย
3 ตัวโล
3 ตัวโลอยู่นี่
3 ตัวโลแล้วประมาณรุ่นนี้
โอ้เป็นแห้งจ้ะวะ
ตัวใหญ่ดีเนาะ ปลาอยู่ในน้ำขุ่นมันสีมันงามตัว
เอ็น
คันน้ำใสนี่มันสี
สีดำ
ตังสีดำ
เออมูนันมันสีดำ ปลาน้ำขุ่นมันจะสี สวย
โลนึงแล้วนะ
ตายยังอ่ะ
หรือปลายังมันสิตายง่ายจัง
นั่นแหละ
ตายเดี๋ยวมันดินไปเลย
จับมันง่ายไปมันปักมือ
ปักมือตัว
แหลมนั่น
มันใส่ถุงมืออ่ะ
อืม มัวโตหมูจะจับนะ
จะเป็นปลานิล
จับเป็นตาโตน้ำหมอนะ เห็นบ่ปูตึกแหเธอเดียวพอกินเลย
เทื่อเดียวจบ เทื่อที่สองบ่ได้แล้ว
บ่ได้หนีเลยหนีเลย
ตัวนั้น
หนีแล้ววันนี้มันหนีแล้ว
ได้หลายบ่คันได้หลายเฮาก็เอาลงคืนแน่
หนึ่งสองสามสี่
ได้จักคนละ3ตัวเอาไว้จักไอ้9ตัว
เราไปหลายแท้
คนละ3ให้ปูวัน2 ก็ได้ของพอไป3
กะละมังก่อน
ตัวน้อยๆก็ไป
ปลาทับทิมปลาทับทิม
ไปทิมไปโหลด
มันมีบ่เอานี่ตัวนี้ปลาทับทิมว่าแนมไปเห็น
นั่นเด้ทับทิม
ตัวปลาสลิดเป็นปล่อยลงขึ้นในนั้นก็
สีชมพู
ไหน
เดี๋ยวให้คุณปูแกะให้เดี๋ยว
นี่สิ
ปลาสลิด
ให้คุณปูแกะให้
จับบ่ได้ดอกเดียวมันดิ้นถึงมือเห็นบ่นี่
มือหลังกินอีก
น้ำบ่มี
ยามบ่มี
แน่
ยามนี้ยามอยาก
แน่แน่
น้ำยา
เดี๋ยวทำเต็นลง นี่มุเขาว่าเขา
มึงเอาตัวสำคัญเนาะ
นี่มุเขาว่าสิดังไฟต้มถาโล
โอ้ตำตั้งไฟทาเลย
มันก็มันได้
ก็
เออเอาไปโหลดนี่ไปแบ่งกัน
ชัวร์ๆเนาะ
เขา
กินเลยถึกแล้วบ่ต้องเอาลงดอก จับแล้วเสียเวลาเอาลงอีกนั่นเด้ปลาสลิดพอโยนลงให้แหน่
เดี๋ยว
เออ นั่น
มันเป็นแนว
อี แหเดียวครับ พออยู่ได้
เดียว
แหเดียวพออยู่ได้อยู่บ้านๆของเรา
จังซี่มันไปขังอยู่ห้องน้ำได้ทนอยู่
แม่นมันสดไปเนาะ
แต่มันเป็นยังไงปลาทับทิม เอาทับทิมไป
เอาลงไป
เด้อมึง
เอาปลาทับทิมไม่กินนะครับที่นี่กินปลานิล ปลาทับทิมมีอยู่แต่มันไม่เยอะไม่หลายตัวนี่เอาทางขาออกทางขาพี่ นั่นได้
ตายแล้ว
บ่ตายดอก
ครับ ให้คุณปูไป หาแนวมาใส่หาคุมาไป
เดี๋ยวก็ปวดพอมา
โอ้เอามาขวดมาใส่ โอเคเรามีปลากินแล้ว
มันกระดิดมือเด็ดโต
เรามีปลากินแล
เงียงขาลังมันขีบขาลังมัน
้ว
อยู่นี่มัน
ขีบอยู่นี่
โอเคครับ
ระวังมัน